พายุคัลแมกีกำลังมาแล้ว พื้นที่เหล่านี้อาจประสบอุทกภัยคุณพร้อมแล้วหรือยัง กรมทางหลวง ทล ได้ออกคำสั่งให้เฝ้าระวังพายุคัลแมกี อย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ซึ่งมีโอกาสเกิดฝนตกหนักถึงหนักมาก และอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้อธิบดีกรมทางหลวงนายปิยพงษ์จิวัฒนกุลไสารได้สั่งให้สำนักงานทางหลวงและแขวงทางหลวงในพื้นที่เสี่ยงเฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด พร้อมเตรียมความพร้อมด้านบุคลากรเครื่องจักรกลและอุปกรณ์อำนวยความปลอดภัยเพื่อให้ความช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันท่วงที แต่นี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่คงพลาดไปพื้นที่ที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบได้แก่จังหวัดเชียงใหม่สุโขทัยนครสวรรค์พระนครศรีอยุธยาอ่างทองและอุทัยธานีซึ่งอาจมีฝนตกต่อเนื่องและน้ำล้นตลิ่งในบางจุดหน่วยงานในพื้นที่เหล่านี้จะต้องดำเนินการดังต่อไปนี้ ติดตามสถานการณ์อย่างละเอียดเฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์น้ำและอุทกภัยอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะบริเวณทางหลวงที่ตัดผ่านพื้นที่ลุ่มแม่น้ำและจุดเสี่ยงน้ำท่วมซ้ำซากพร้อมรายงานสถานการณ์อย่างต่อเนื่องไปยังศูนย์บริหารงานอุบัติภัยกรมทางหลวง เตือนภัยล่วงหน้าติดตั้งป้ายเตือนป้ายบอกระดับน้ำและเสาแสดงแนวเขตทางอย่างชัดเจนในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบเพื่อเตือนผู้ใช้ทางให้เพิ่มความระมัดระวังในการเดินทาง ร่วมมือกับหน่วยงานอื่นบูรณาการร่วมกับจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการสนับสนุนกำลังคนเครื่องจักรกลหนักรถบรรทุกน้ำและทรัพยากรที่จำเป็นเพื่ออำนวยความสะดวกและช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยจัดเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนโดยเร่งด่วนทั้งการอำนวยความสะดวกในการสัญจรการส่งมอบสิ่งของบรรเทาทุกข์อาหารน้ำดื่มและของใช้จำเป็น แล้วคุณคิดอย่างไรการเตรียมพร้อมและการร่วมมือของหน่วยงานต่างๆจะช่วยลดผลกระทบจากพายุคัลแมกีหรือไม่หรือว่ายังมีวิธีอื่นๆที่ควรนำมาใช้เพิ่มเติมขอเชิญชวนให้ทุกคนมาร่วมอภิปรายในช่องคอมเมนต์ สำหรับผู้ที่ต้องการสอบถามข้อมูลเส้นทางหรือแจ้งเหตุอุทกภัยบนทางหลวงสามารถติดต่อสายด่วนกรมทางหลวงหนึ่งห้าแปดหกโทรฟรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรืออ่านข่าวนโยบายรัฐ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยรัฐ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช นิวส์ สแลช โกลเด้น เพิ่มเติม